สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการเล่นสลามนะคะ ก็ไปดูวิธีที่หนึ่งกันเลย ค่ะแล้วเอาหลอดเสียบลงไปนะคะ แล้วก็เป่าเลยค่ะ อุ้ยแตกแล้ว <sighs> ก็ เสร็จไปแล้วนะคะ วิธีที่หนึ่งอ่าวิธีที่สองคือ ค่ะวิธีที่สองนะคะ ก็ยืดเขาอย่างนี้เลยนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยๆหย่อนลงไปเลย นี่แล้วเราก็จับสาวขึ้นมาก็จะอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราจิ้มจิ้มเล่นนะคะ จิ้ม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  จิ้มไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะให้เรานวดค่ะ นวดเล่นนะ ยืดเล่นอย่างนี้ ออกกำลัง ออกกำลังมือนะคะ เฮ้ย มันจะหนืดแล้วก็โอ้ขาดไปแล้ว เอาใหม่นะคะ จะหนืดแล้วก็เหนียวมากเลยนะ อืด อืด มันชอบขาดบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเราใส่แป้ง เย็นเยอะไปหน่อยนะ เหมือนโรตีเลย ขั้นตอนต่อไปค่ะ เล่นกับพัดลมค่ะ กางเขาออกมาเลยนะคะ ห้ามขาดนะคะ ว้าวอีกรอบนะคะ นะคะ ค่ะวิธีเล่นของเราก็มีเพียงเท่านี้เนาะใครชอบก็กด subscribe หรือกดไลค์หรือถูกใจก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเรา เพื่อเป็นกำลังใจอัดคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำสลามจากแป้งเย็นเภสัชกันนะคะ อันนี้ก็จะอันนี้ก็ทำจากแป้งเย็นเภสัชนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ